ยูกิกำลังสำรวจภูเขาลูกหนึ่ง เพื่อหาวัตถุดิบในตำนานกับสมาชิกสามคนจากเรือนเลือดรส
このガストロス山にはいろいろな珍しい食材がたくさんあるそうですよ、キャルちゃん。
ที่ภูเขา เกทอสนี่นะเห็นว่ามีวัตถุดิบแปลกๆ อยู่เต็มเลยค่ะ แคจัง
さらに聞くところによると、
แถมบางคนยังบอกว่าแม้แต่วัตถุดิบหายากขึ้นมายาก็ยังมี
幻のレア食材まで取れるとか。楽しみですね。
อยากเห็นเร็วๆจังเลยนะคะ
さっきも聞いたわよ、それ。
เมื่อกี้ก็ได้ยินแล้วนะ
とりあえずあんたは
เอาเป็นว่าเธอน่ะช่วยทำอะไรกับน้ำลายที่ไหลออกมาจากปากก่อนได้ไหมคะ
その口から溢れてるよだれをどうにかしなさい。いやー、美味しいものを想像すると
ก็แหม พอจินตนาการถึง
なかなか止まらなくて。
ของอร่อยมันก็ไหลไม่หยุดเลยนะ
特に山頂にあるという激レア食材を思い浮かべるだけで。
โดยเฉพาะตอนที่คิดถึงวัตถุดิบอาหายากขั้นเทพบนยอดเขาก็
ペコリーヌ様、
นี่ ท่านเปโกรินคะ
こちらのちり紙をお使いください。
เชิญใช้ทิชชู่นี้เลยค่ะ
ありがとうございます、コックルちゃん。
ขอบคุณนะคะ โคโคจัง
主様にはハンカチを。
ส่วนนายท่านนี่ค่ะผ้าเช็ดหน้า
少し汗をかいてらっしゃるので
มีเหงื่อออกนิดนึงด้วย
拭いて差し上げますね。
ฉันเช็ดให้นะคะ
ギルド活動っていうよりこれじゃまるでピクニックね。
ฉันว่าไม่ใช่กิจกรรมของกิลด์แต่เหมือน มาปิกนิกมากกว่านะ
この辺には強い魔物もいるらしいから、
เห็นว่าแถวนี้มีปีศาจที่แข็งแกร่งอยู่ด้วย
もうちょっと注意して。
ต้องระวังให้มาก มีคนกรีดร้องนะ
助けてほしいです。
มีคนกรีดร้อง น่าจะเป็นรูแน่นอนในเฮีย
何？今とんでもない叫び声がしたけど。
ฮะอะไรนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนร้อง ดังสุดๆเลยนะ
上の方で何かあったっぽいですね。
แต่เหมือนว่าที่ด้านบนจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ
ちょっと行ってみましょう。
ลองไปดูกันเถอะค่ะ ว่าละ
うん、
นี่สามแกล้งหล่อนี่
大丈夫だよ。ここは光と風の複合魔法の多重映写を使って。
รูไม่ต้องกลัวนะ ตรงนี้ ใช้การร่ายคาถาซ้อนประสานระหว่างเวทแสงกับเวทลมสิ แสง
タチョ
ซ้อน เฮียมัน <laughs> ไม่ใช่รู้เรื่องนี้อะไร
あう余計に混乱しちゃってる。
แอน ยิ่งสับสนกว่าเดิมอีก
あ
<laughs> อ้าว
れ、それじゃあ、
ถ้างั้น
これなら。
งั้นอันนี้ล่ะ
英霊よ、
วิญญาณวีรชนเอ๋ย
我が声に応えよ。
จงต้อนรับเสียงของข้า กีการ์ดเหรอ
こんにちは。
สวัสดีค่ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
大丈夫ですか？なんなの今の魔法。
อะไรกันน่ะ เวทเมื่อกี้
あんなの見たことないんだけど。
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย พลังเวทสุดยอดไปเลย
とんでもない魔力だわ。
เด็กนั่นเป็นใครกัน
あの子、一体何者？キャルちゃん、
ใครจังพวกเราก็ร่วมมือกับเด็กพวกนั้นกันเถอะ
私たちもあの子たちに協力しましょう。それじゃあいつものお願いしますね。
ยูกิคุง ถ้างั้นก็ขอฝากช่วยแบบทุกครั้งด้วยนะคะ <laughs> เราต้องกวนตีนแล้วเนี่ย กวนตีนดีกว่า
またまた、とぼけちゃダメですよ。
แฮมแฮมอย่ามาแกล้งเบลอแบบนี้สิคะ
さあ、
เอาล่ะช่วยเสริมพลังให้พวกฉันด้วยนะคะ
私たちをパワーアップしてください。
うわー、
ไอ้เหี้ยโดนด่าว่าเบอร์เฉย
パワーがみなぎってきました。
ว้าวพลังเริ่มท่วมท้นขึ้นมาแล้วถ้างั้นจะไปแล้วนะคะ
それじゃ、行きますよ。ペコリーヌ、あたしとコロスケが足止めするから、
เพโกริน ฉันกับโครุสเกะจะคอยสกัด
あんたは隙を見てとどめを刺しなさい。
มันไว้เธอคอยหาช่องจัดการทีนะ
わかりました。
เข้าใจแล้วค่ะ
二人とも
ทั้งสองคนพวกฉันจะ
私たちが助太刀します。
ช่วยสู้เองค่ะ เอ๊ะพวกคุณคือ
あなたたちは。自己紹介は後でするから、
เราแนะนำตัวไว้ก่อนเถอะค่ะ
まずはこいつを倒すわよ。
มาล้มเจ้านี้ให้ได้ก่อน
はあ。
ฮึบ
キャル様、
ท่านแค่
続きます。
ต่อแล้วคะ ต่อแล้วนะคะเฮ้ยโอ้โห
さあ、ペコリーヌ様、
เอาล่ะท่านเปโกรินตอนนี้แหละค่ะ
今です。任せてください。
ไว้ใจได้เลยค่ะ
来ますよ。
ไปแล้วนะคะ
それ。
นี่แหละ ชื่อกีการ์ดมันชื่อโคตรหับ ชื่อมัน
あれ、
โคตร
なんか落ちてる。
นูบเลยเฮีย ชื่อ โอ้โหเอ๊ะมีอะไรตกอยู่ด้วย
魔石のかけら？
ชิ้นส่วนศิลาเวท
もしかして。
หรือว่า ศิลาเวทใจกีการ์ดเหรอวะ ไอ้เฮียมึงเหนื่อยจัด
晩ご飯になっちゃうかと思ったです。
รู้นึกว่าจะกลายเป็นข้าวเย็นซะแล้วค่ะ
晩ご飯になっちゃうのはやばいですね。
ถ้ากลายเป็นข้าวเย็นนี่แย่เลยนะคะ ไอ้เฮียมันหวังกินชิบหายใช่กาต้องแย่แน่เลยค่ะ
そうです、やばいですよ。ああ、
เอ็น
この人たちのこと
รู้จักคนพวกนี้หรือเปล่า
知ってる？知らない。
ไม่รู้จักเลยแต่ไม่แน่ว่า
もしかすると。まあ皆さん、
เอาเถอะทุกคนยังไงก็ปราบปีศาจได้แล้ว
とりあえず魔物は倒しましたし、自己紹介を兼ねて
เรามาแนะนำตัวแล้วมาทานข้าวด้วยกัน
ひとまずご飯にしませんか？
เลยไหมคะ
私、
ฉันท้องร้องจอกๆเลยค่ะ
もうお腹ペコペコで。こんな時に何言ってんのよ。
เวลาแบบนี้ ยังพูดเรื่องอะไรเนี่ย
まだ他に魔物がいるかもしれないでしょ。
อาจจะยังมีปีศาจอยู่อีกก็ได้นะ
大体ね、
ไม่ได้เอา
お腹が空いてるのはあんただけ。
จริงนะ คนที่หิวก็มีเธอไม่แค่เธอคนเดียวนี่นะ โอ้ยมันก็หิวไม่ใช่เหรอเหี้ยแข็ง
今の音はキャル様から聞こえてきたような。
เสียงเมื่อกี้เหมือนมาจาก ทางท่านแคร์เลยนะ
うるさ
หนวกหูน่ะ
いわね、
เป็น
コロスケのくせに。
แค่โกโรสเกะแท้ๆ
<laughs> 私もお腹が空いちゃいました。
แต่ว่าฉันก็หิวแล้วเหมือนกันค่ะ
よければご一緒させてください。
ถ้าไม่รังเกียจขอร่วมวงด้วยกันค่ะ
ああ。
แอน
大丈夫大丈夫。
ไม่เป็นไรหรอกนะทุกคนจะเป็นคนดีออก
みんないい人そうだし。それに
แถมถ้าลองคุยกับ
この人たちと話してみればこの状況がわかるかも。
คนพวกนี้อาจจะเข้าใจสถานการณ์ขึ้นมาบ้างก็ได้
そうだけど。
มันก็ใช่หรอก
どうも、いっぱい走ってお腹グーグーです。
ดูเองก็วิ่งไปเยอะจนท้องร้องจอกๆเลยค่ะ
ご飯
ข้าวเย็นข้าวเย็นข้าวเย็นจะมีอะไรน่ากินนะ
それじゃ改めて自己紹介ね。
ถ้างั้นขออนุญาตแนะนำตัวนะ
私はキャル。
ฉันชื่อแคลร์
あっちで料理してるのがペコリーヌで、
ที่ทำอาหารอยู่ตรงนู้นก็คือเปโกรีนส่วนตัวเล็กๆตรงนี้ก็คือโคโรสเกะ
こっちの小さいのがコロスケ。じゃなかった、
ไม่ใช่สิโคโคโรต่างหากอะแล้วมึงเรียกโคโรสเกะทำเหี้ยเลย
コッコロよ。お初にお目にかかります。
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
私、主様のガイド役をしております
ฉันชื่อโคโคโรทำหน้าที่นำทางให้กับนายท่านค่ะ
コッコロと申します。あとこいつだけど、
และก็หมอนี่คือยูกิ
今言った主様ってのはこいつのことね。
ที่ถูกเรียกว่านายท่านก็คือหมอนี่แหละ
主様は
นายท่านน่ะมีพลังวิเศษที่ช่วย
私たちの能力を強化するという
เสริม
不思議な力をお持ちなのです。
พลังความสามารถให้พวกฉันค่ะ
へえ、
หืมอย่างนี้นี่เอง
そうなんだ。よろしくね、
ยินดีรู้จักนะแคลร์โคโคโรจัง
キャル、コッコロ。それにあなたも。
แล้วก็คุณยูกิด้วย
私はアンで、
ฉันชื่อแอน
この子はグレア。
คนนี้คือเกรอาส่วนตัวเล็กๆตรงนั้นชื่อรู
それからこの小さい子はルー。マナリア魔法学院の生徒なんだけど、
เป็นนักเรียนของวิทยาลัยเวทมานาเรีย
マナリア魔法学院って
วิทยาลัยเวทมานาเรียน่ะ
知ってる？
รู้จักไหม คนแถวนี้มันจะรู้จักได้ไงหรอก
マナリア魔法学院。
วิทยาลัยเวทมานาเรีย
そんなのこの辺りにあったっけ？私も
ไม่ได้นั้นอยู่แถวนี้ด้วยเหรอ ฉันเองก็ไม่
耳にした記憶がありません。
ได้ยินมาก่อนเลยค่ะ
少なくとも
อย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับทวีปเอสเทนี่นะคะ
このアストライア大陸の近くではなさそうですが。
มันอยู่คนละทวีปเหรอเนี่ยโอ้โหมาไกลเลยนะเนี่ย
やっぱり。
ว่าแล้วเชียว แล้วมึงรู้จักภาษาได้ไงวะ
あん、
มันใช่ภาษาเดียวในโลกนี้เหรอ
説明してもらえる？
แอน ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหม
うん。この世界って
โลกนี้นะ
多分ミスタルシアじゃないんだ。
น่าจะไม่ใช่มิสทันเชียนะสิ เอาแล้วสรุปอยู่คนละโลกเหรอ
でも
แต่ว่าก็มีคุณกีกัสนะคะ
ギガースさんがいたですよ。ここはギガース山じゃないんですか？
ที่นี่มันไม่ใช่ภูเขากีกัส หรอกเหรอคะ
あれは別の魔法生物だよ。
นี่มันเป็นสัตว์พิเศษชนิดหนึ่งต่างหากล่ะ
その証拠に
หลักฐานก็คือพอปราบได้แล้วก็มันก็กลายเป็นชิ้นส่วนศิลาเวทใช่ไหมล่ะ
倒したら魔石のかけらになったでしょ。そもそもあの魔石、元は使い手のイメージを読み取って
แต่เดิมศิลาเวทนั้นก็คงเป็นสิ่งที่อัญเชิญสัตว์พิเศษด้วยการอ่านภาพในใจของผู้ใช้
魔法生物を召喚するものだったみたい。触媒は触媒でも
ถึงจะบอกว่าเป็นการส่งการเด้งก็คงเป็นการเด้งเวทอัญเชิญมาสินะ
召喚魔法の触媒だったんだね。ルー、
รู้ได้คิดเรื่องของกีกัสแล้วใส่ความรู้สึกลงไปในศิลาเวทหรือเปล่า
ギガースのことを思い出しながらあの魔石に念を込めなかった？遠足楽しかったなーみたいに。
อย่าง เดินทางไกลสนุกจังนะอะไรแบบนี้
ああ、込めたかもです。
อาจจะใช่ก็ได้ค่ะ
ルー、あの石を触りながら
รู้จับหินนั้นแล้วคิดไปด้วยว่าเดินทางไกลคราวก่อนสนุกกว่า
課題よりこの前の遠足の方が楽しかったなーって思ってたです。
การบ้านตั้งเยอะเลยนะคะ
じゃあ
ถ้างั้นศิลาเวทก็คงจับภาพในใจตอนนั้นแล้วกลายเป็นร่าง
その時のイメージを魔石が読み取ってギガースの姿に。
เป็นได้กลายร่างเป็นกีกัส
でも召喚獣ならなんで主のルーに襲いかかってくるのかな。
แต่ถ้าเป็นสัตว์อัญเชิญ ทำไมถึงทำลายรูที่เป็นเจ้าของล่ะ
ちょっと待ちなさいよ。
น่าคิดเหมือนกันนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนพวกเธอน่ะจะบอกว่ามาจากต่างโลกนั่นเหรอ
あんたたち異世界から来たっての？何なのそのデタラメな話。
นี่มันเรื่องเพ้อฝันอะไรของอะไรกันเนี่ย
確かに
ก็จริงนะคะ
雲をつかむようなお話でございますね。
ฟังดูเหมือนเรื่องแต่งขึ้นมาเลย
本当に
จะมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะ
そのようなことがあり得るのでしょうか。
แต่ฟังเอาไว้นะ ไอ้พระเอกไม่รู้ เพราะกูเป็นคนเล่นตัวละครพระเอกและนั่นกูรู้เองอะ กูรู้ว่าต่างโลกมีจริงนะ
ですけどキャルちゃん、ココロちゃん、
แต่ว่านะแคร์จังโคโคโรจังที่ผ่านมา
私たちってこれまでたくさんの不思議なことに出会ってきたじゃないですか。
พวกเราก็เจอแต่เรื่องแปลกๆน่าเหลือเชื่อมาตั้งเยอะแล้วไม่ใช่เหรอคะ
もしかしたら異世界の一つや二つ
อาจจะมีโลกที่ต่างออกไป
本当に存在してるのかもしれませんよ。
สักใบสองใบอยู่จริงๆก็เป็นไปได้ค่ะ
頭柔らかすぎるわよ、あんた。
ความคิดเปิดกว้างเกินไปแล้วนะ เธอเนี่ย
まあ仮に
งั้นก็สมมติ
よ、
แค่สมบัตินะ
今の話を信じるなら
ถ้าเชื่อเรื่องที่ว่ามา
異世界に渡るときに
ตอนที่ข้ามมาอีกโลกหนึ่งเวทอาจจะเกิดการเปลี่ยนคุณสมบัติก็ได้นะ
魔法が変質しちゃったんじゃない？それでただの凶暴な魔法生物になったとか。そっか。
แล้วกลายเป็นสัตว์วิเศษที่คลุ้มคลั่ง งั้นเหรอ
確かに
จะว่าไปแค่คิดว่าข้ามมาอีกโลกหนึ่งจะมีเรื่องแปลกๆอะไรเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะ
違う世界に渡ったっていう時点でどんな異常が起きてても不思議じゃないのかも。けどそもそもなんで異世界に渡るなんて魔法が発動しちゃったわけ？
แต่ทำไม จู่ๆก็ถึงข้ามมาอีกโลกได้ล่ะ เวทเกิดทำงานขึ้นมาเองหรือไง
それは
คือว่า <laughs> เล่นพีดีในพวกเหี้ยเนี่ย
アンが張り切りすぎちゃったんだ。
แอนใส่พลังมากเกินไปนะ
魔石に込めた魔力の量が多すぎて
พลังเวทที่ใส่เข้าไปในศิลาเวทมันคงมีมากเกินไปจนกลายเป็นแบบนี้นะ
こんなことになったみたい。はあ、
ฮะ
何よそれ。
ว่าไงนะ นี่เธอมีพลังเวทสูงแค่ไหนกันเนี่ย
あんたどんだけすごい魔力を持ってんのよ。本当にデタラメな話ね。
ฟังนี้ก็ไม่น่าเชื่อเลย <laughs>
えへへ。褒めてるつもりないんだけど。
ไม่ได้ใจชมหรอกนะ
さあ皆さん、
เอาละค่ะทุกคนขอโทษที่ให้รอนะคะ
お待たせしました。ペコリーヌ特製ご飯です。
อาหารสุดพิเศษของเปกรีนค่ะเชิญทานได้เลยค่ะ
どうぞ召し上がってください。見たことない料理。
เป็นอาหารที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
これって
อันนี้กินได้เหรอ
食べても。
งำงำอร่อยมากค่ะ
見たも
ถึงจะหน้าตาประหลาดก็เถอะ
汗ですけど。うん、おいしい。
อร่อย
コリコリした食感が楽しいし、
รสสัมผัสเวลากัดกรุบกรุบกรุบก็เพลินดี
後を引く旨味が口いっぱいに広がっていくよ。
และรส กลมกล่อมที่ออกมาทีหลังนี่ก็อบอวลอยู่ในปาก โอ้ยแบตเตอรี่ต่ำละ
あ、本当だ。
เอ๊ะ จริงด้วย
これは取れたてプリプリの材料で作った
<laughs> นี่คืออาหารจากปีศาจเนื้อเด้งดึงที่เพิ่งจับได้สดๆร้อนๆค่ะ
魔物料理です。
อันทำดินละ
魔物？
ปีศาจ
へえ、
โห
魔物なんですか。
เนื้อปีศาจกันเหรอคะ
変なものを変に食べるんですね。
กินของแปลกแบบ แปลกๆเลย นะคะ
そんなわけないでしょ。普通のものを普通に食べるわよ。
ไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย เรากินของธรรมดาแบบธรรมดาไม่ธรรมดาต่างหากล่ะ
魔物を食すのは
การกินปีศาจเป็นหนึ่งใน
こちらのギルド
กิจกรรมของเรือนเลือด
美食連の活動の一環なのです。
กิลของเราค่ะ
魔物をこんなに美味しく調理できるなんて、
เอาปีศาจมาทำเป็นอาหารที่อร่อยได้ขนาดนี้
ペコリーヌって
เปโกรินเนี่ยทำอาหารเก่งสุดๆไปเลยนะ
すっごく料理が上手なんだね。うん、私も驚いちゃった。
ฉันก็ตกใจเหมือนกัน นี่โอเคกับอาหารจากปีศาจเร็วเกินไปไหมเนี่ยพวกเธอเนี่ย
魔物料理を受け入れるの早すぎない？あんたたち。確かに
จะว่าไป
驚くべき順応の速さでございますね。ミスタルシアにも魔物を食べる文化はあるから。
ก็ปรับตัวได้เร็วจนน่าตกใจนะคะ ที่ มิสทันซิลก็มีวัฒนธรรมการกินปีศาจเหมือนกันแต่เคยได้ยินว่าการปรุงปีศาจมันยากมากๆ
でも魔物ってとっても調理が難しいって聞くし、ペコリーヌってすごいな。
เปโกรินนี่สุดยอดไปเลยนะ
褒められちゃいました。
ถูกชมซะแล้วค่ะ
やばいですね。
แจ่มไปเลยนะคะ
さあさあ、
เอาละค่ะ
まだまだたくさんありますから、
ยังมีอีกเพียบเลยทานเยอะๆเลยนะคะ
おかわりしてくださいね。デザートには
ส่วนของหวานเรามาทานปีศาจที่รู
ルーちゃんが連れている魔物を食べましょう。
จังพามากันเถอะค่ะ ฮะหมายถึงโอมามิจังเหรอ
それっておめめちゃんのこと？あの子はルーの友達だから、
นั่นมันเพื่อนของรูนะ
それはちょっと。
คงไม่น่า <laughs> ไอ้เหี้ยมันจะทานไอ้เหี้ยตัวกลมนี่เหรอ
どんなデザートになるですかね。
สู้จะว่าเป็นของหวานแบบไหนกันนะคะ เอาเจียนมึงสนับสนุน
ルー？
รู้
いいの？
จะดีเหรอ
本当にいいの？
พูดจริงเหรอ
はいです。
ใช่ค่ะ
あれ、
อ้าวโอมามิจังตัวสั่นเชียว
おめめちゃん震えてるです。
ดีใจจนน้ำตาไหลเลย
泣くほど嬉しいですか？
เหรอคะดีจังเลยนะคะไอ้เหี้ยมึงเพี้ยนไปแล้วไอ้เหี้ย
よかったですね。待って、多分違うから。
ใช่เพื่อนกันจริงปะเนี่ย เดี๋ยวสิไม่น่าใช่นะ
大丈夫だよ、おめめちゃん。
ไม่เป็นไรนะโอมามิจังเราไม่กินเธอหรอก
食べないからね。美味しかったですね。
อร่อยจังเลยนะคะ
うん、ありがとうペコリーヌ。
ขอบคุณนะเปโกริน
お腹いっぱいになったよ。
อิ่มเปลแล้วล่ะ
元気も出たし、
มีแรงแล้ว
ミスタルシアへ帰る方法
ก็ต้องมาหาทางกลับไปมิสทันชิลแล้วล่ะ
考えないとね。私がもう一回同じように魔法を暴走させればいけるかな。
ถ้าฉันทำให้เวทพุ่งพานขึ้นมาได้ดีได้อีก
やり方は覚えてるから、
จะได้ผลไหมนะ
材料さえ揃えば。
ฉันยังจำวิธีได้ก็แค่มีวัตถุดิบแล้วก็
材料、
วัตถุดิบ
魔石ってことだよね。
หมายถึงศิลาเวทสินะ
まださっきのギガースが持っていた一かけらしかないから、
ตอนนี้เรามีแค่เสี้ยวเดียวที่ทำได้จากกีกัสตัวเมื่อกี้
たくさんギガースを倒して
ถ้าล้มกีกัสได้เยอะๆเลย
かけらを集めればいいのかな。
แล้วสะสมชิ้นส่วนไปเรื่อยๆก็น่าจะได้นะ
うん、
อ้ำ
この山の上に複数の魔力を感じるし、
ฉันสัมผัสได้ถึงพลังเวทจำนวนมากบนภูเขานี้
上に行けばギガースも見つかると思う。
ถ้าขึ้นไปได้บนก็น่าจะได้เจอกีกัสอีก
アンさんたちは山頂を目指すんですね。
อ๋อ พวกคุณแอนจะขึ้นไปยอดเขาสินะคะ
実は私たちも山頂で幻のレア食材を探すために来てるんですよ。
ที่จริงพวกฉันก็มาที่นี่เพื่อ หาวัตถุดิบ ลับขั้นเทพบนยอดเขาเหมือนกันบังเอิญจังเลยนะคะ
奇遇ですね。
พวกเราไปด้วยกันไหม
本当？
ได้เหรอ
ありがとう。
ขอบคุณนะ
不慣れな世界だし、とっても心強いよ。
พวกเราไม่ชินกับโลกใบนี้รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาเลย
じゃあ、よろしくお願いします。
ถ้างั้นขอฝากตัวด้วยนะ พวกแอนร่วมกลุ่มกับพวกยูกิแล้วมุ่งหน้าสู่ยอดเขาเพื่อหากีกัส